ทุ่งแสงตะวันอัพคลิปใหม่ทุกวันเสาร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนจะได้ไม่ลืมทุ่งแสงตะวัน
อร่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ พื้นที่เขียวเขียวต้นไม้เยอะแยะเลยแบบนี้ นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะ จริงๆแล้วต้นไม้นานาชนิดสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้หรือว่าเป็นที่ทำกิจกรรมของเด็กๆได้ค่ะ อย่างเช่นวันนี้สิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือผลไม้ชนิดหนึ่ง เจ้าต้นนี้ค่ะ ต้นหม่อน บางคนก็เรียกว่ามัลเบอร์รี่ รสชาติอร่อยมากเลย สีก็สวยด้วยนะคะ แต่ว่านี่เป็นแค่ต้นเดียว เดี๋ยวจะไปดูทั้งสวนเลยกำลังสวยงาม แล้วก็เด็กๆนำไปแปรรูปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับหม่อนเยอะแยะเลยค่ะที่นี่ปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ คนตำบลดอนมีบ้านอยู่บนเนินสูง ละแวกนี้น้ำไม่ค่อยท่วมนะคะ เป็นชุมชนเกษตรกรรมทำนาปลูกข้าว ปลูกผัก ทำสวนผลไม้ สวนผลไม้สวนนี้เป็นที่โปรดปรานของเด็กๆ สมาชิกกลุ่มสภาเด็กและเยาวชนตำบลดอน นัดกันมาเที่ยวเล่น กินของอร่อย ในสวนหม่อน บรรยากาศดี แถมมีความรู้ด้วยค่ะ
ไม่เคยท่วมเลย
โอเคนะเด็กๆ วันนี้พี่มาพามาที่สวนหม่อน เดี๋ยวพี่จะให้สวัสดีคุณป้าอุลากับคุณป้าอุไรก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
ใครเคยเก็บหม่อนบ้างคะ
มีไหม
นะ
ค่ะ
เก่งมากลูก
เต็มเลย
เลือกยังไงลูกอะใครรู้บ้าง ต้องเลือกยังไงลูก
เลือกลูกที่มันสีม่วงค่ะ
โอ้ เก่งมากค่ะ ถ้าแดงมันเป็นไงคะ
เปรี้ยว
งานมันจะเปรี้ยว เราต้องเอาดำแดงมันจะเปรี้ยวอมหวาน ถ้าดำเลยมันก็จะหวานเลยลูก ป้าปลูกมาสิบปีแล้ว แต่ว่าเริ่มรู้จักเอามาทำแปรรูปนะคะทำผลิตภัณฑ์อย่างงู้นอย่างนี้ เมื่อห้าปีจ้ะ ก่อนหน้านั้นน่ะ ผลผลิตเยอะไม่รู้จะไปทำอะไรค่ะ ก็พอไม่รู้จะไปทำอะไรก็เลยหาวิธีมาทำกัน
ป้าอุไรกับป้าอุราสกุลโชติ ช่วยกันปลูกและดูแลหม่อนสวนนี้มาสิบปีแล้วค่ะ เปิดบ้าน เปิดสวน ต้อนรับผู้คนมาชิมลูกหม่อนสดๆ หรือจะมาเรียนรู้วิธีการแปรรูปแบบเด็กๆก็ได้ค่ะ
ป้าอะไรคะ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแปลว่าอะไรเหรอคะ
จริงๆแล้วมันปักธงชัยเราปลูกหม่อนเลี้ยงไหมใช่ไหมลูกแต่สวนป้านี่ปลูกหม่อนเพื่อเอาลูกมันทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ
อืม
ถ้าเกิดหม่อนเลี้ยงไหมมันจะมีแต่ใบนะลูกเอาใบมันไป ไปเลี้ยงหม่อนเขาจะเก็บใบหม่อนมาให้ไหมกินแล้วก็มีกระด้งนะลูกนะแล้วก็เลี้ยงไหมในกระด้งแล้วก็เอาใบหม่อนมาให้มันกินเยอะๆๆเลยถ้าถ้าชนิดชนิดให้ทำไหมนะคะ
ทุกคนพร้อมกันยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเลยไหมไปเก็บหม่อนกันไป นี่มีตะกร้าด้วยนะ
ให้เก็บไหนดีเรา หรอ ลองต้นนี้บ้าง ลูกใหญ่มาก คือเราจะเลือกเก็บจากลูกดำๆแล้วก็แดงๆค่ะมันจะได้มีเปรี้ยวอมหวานค่ะเวลาเราไปทำไอศครีมหรือไปทำแยมรสชาติมันจะพอดีเข้ากันค่ะ
บางทีมันก็แอบอยู่บางจุดค่ะ เราก็ต้องสังเกตให้ดีค่ะ ต้นมัลเบอร์รี่ที่นี่มันสูงแล้วเขาก็ เอนลงมาหากันค่ะ ก็ มันเลยได้เป็นแบบนี้ค่ะ
ลูกหม่อนหรือมัลเบอร์รี่ ออกดอกฤดูหนาว ติดผล เก็บผลผลิตได้ในช่วงฤดูร้อน หมายถึงประมาณเดือนมีนาคม เมษายนค่ะ ถ้าอยากมีลูกหม่อนไว้กินทั้งปีแบบสวนนี้ ก็ต้องหมั่นตัดกิ่งก้านให้เตี้ยลง โน้มกิ่ง ตัดแต่งทรง แล้วก็คอยดูแล ลิดเด็ดใบอยู่เสมอ หม่อนสายพันธุ์เชียงใหม่ ลูกกำลังพอดี เก็บไปชิมไป สดๆจากต้นแบบนี้ อร่อยแน่นอนใช่ไหมคะ
แต่ถ้าจิ้มพริกเกลือมันจะอร่อยไง เป็นไง นี่
วิรีบเก็บ มันจะมีสีแดง แล้วก็สี
สี
ดำ
ดำแล้วก็สีดำแดงค่ะ สี แดงจะมีรสเปรี้ยว สีดำแดงจะมีหวานอมเปรี้ยว แล้วก็สีดำมีรสหวานค่ะ หนูชอบกินสีดำแดงค่ะ มันหวานอมเปรี้ยวดีค่ะ เอาสีม่วงแดงได้เยอะเลย เวลาเก็บลูกสีดำแดงหรือสีดำนะคะ มือมันจะเป็นสีแดงแดง สีของมัลเบอร์รี่จะติดมือ <laughs> แล้วหนูจะชิมให้ดูนะคะ เก็บสดๆจากต้นเลยค่ะ
รสชาติเป็นยังไงกัน
หวานค่ะ เดี๋ยวหนูจะชิมสีแดงค่ะ เปรี้ยวมาก มัลเบอร์รี่หรือลูกหม่อนนะคะ มันเก็บง่าย อร่อย แล้วก็มีประโยชน์มากมาย สามารถทำได้หลาย ๆ อย่าง เช่น แยม ไอติม ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็น้ำมัลเบอร์รี่ค่ะ
ผลหม่อนหำหามมีสีแดงจะให้รสเปรี้ยวค่ะ ส่วนผลหม่อนสุกเป็นสีม่วงม่วงดำดำรสชาติหวานมาก เห็นลูกจิ๋วจิ๋วแต่ว่าสุดจะแจ๋วเลยนะคะ เพราะว่ามีไฟเบอร์วิตามินซีวิตามินอีธาตุเหล็ก และสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ เด็กๆบอกว่าลูกหม่อนเนี่ยกินสดๆอร่อยชื่นใจ ถ้ายิ่งเอาไปทำน้ำ ทำแยม และก็ทำไอศกรีม ความอร่อยก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้หลบฝนก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาทำมาชิมด้วยกันนะคะเด็กๆตำบลดอน อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มีโอกาสได้ออกสำรวจ ทำกิจกรรม เพื่อรู้จักบ้านและชุมชนตนเองอยู่บ่อยๆ ค่ะ วันหยุดวันว่าง รุ่นพี่โตๆ สมาชิกกลุ่มสภาเด็กและเยาวชนตำบลดอน ก็จะชวนน้องๆ ออกผจญภัย ชวนกันไปเที่ยวเล่นเรียนรู้ รู้จักของดีของเด็ดละแวกบ้านงานจักสาน ขนม ของกิน พืชผักสวนผลไม้ เชื่อมโยงความรู้ได้หลากหลายเลยค่ะ เก็บลูกหม่อนมาแล้ว ก็ต้องมาตัดขั้วก่อน ล้าง ทำความสะอาดอย่างดีค่ะ
มีใครเคยทำไหม อ่า ยังไม่มี อ่านแยม อันนี้หม่อนมาแล้ว อันนี้เราเอาไปล้างมาแล้ว
จะเริ่มทำแยมลูกหม่อนนะคะ พี่ครีมเคยมาฝึกทำกับป้าอุรา เริ่มเก่ง ส่งความรู้ต่อให้น้องๆได้แล้ว
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชั่งกิโล เราจะชั่งเป็นหนึ่งกิโลกรัมครึ่ง
เกินมานิดหน่อย
มันเกินเพราะว่ามันจะรวมชามอันนี้ด้วย มันก็เกินมาประมาณหนึ่งขีด อันนี้ชามอันนี้ประมาณหนึ่งขีด แล้วรู้ไหมว่าแยมเราเอาไปกินกับอะไรได้บ้าง
ขนมปัง
ขนมปัง ขนมปัง ขนมหูช้าง อ่า ขนมหูช้างของเราใช่ไหม แล้วใครเคยเอาแยมไปทำอะไรแปลกๆไหม ไปกินกับอะไรแบบ
ใส่ไอติม
โอเค งั้นเราจะเริ่มกวนกันเลย กวนกันเลยนะคะ นี่เราจะใส่หม้อนะ อ่า มีใครเห็นไหม
โอเคค่ะ
อ่า
เอาใส่เลยลูก
เราใส่แล้วเราจะใส่หม่อนไปเลยนะคะ นี่เห็นไหม พอเราใส่หม่อนไปแล้ว เราจะใส่น้ำประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี เราจะใส่ไปไม่เยอะ เพื่อไม่ให้เวลาเรากวนแล้วมันไม่ติดหม้อ แล้วก็ใช้ตวักอันนี้บี้ๆลงไปใช่ นี่แบบนั้นเลยนี่ต่อไปเราก็จะใส่เกลือลงไปในนี้สักประมาณนี้ปลายช้อน ก็โรยใส่ลงไปเลย แล้วก็บี้ให้มันละเอียดเลย อันนี้เราจะกวนจนมันจะเละก็ใช้เวลาสักประมาณสิบห้านาที อ่ามีใครอยากลองกวนไหม พอนี้เราจะกวนจนให้มันเละ พอมันเละ เราก็จะค่อยใส่น้ำตาลทีหลัง เละก็ใช้เวลาสักประมาณสิบห้านาทีอันนี้มันเริ่มเดือดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่น้ำตาล
น้ำตาล
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลมาใส่เลย อันนี้เราจะคนไปสักประมาณสามชั่วโมง แล้วเราก็จะแบบ ใช่ สามชั่วโมง เพราะว่าเราจะกวนเป็นแยมไง มันต้องกวนนาน แล้วก็จะเริ่มใส่เจลาติน เพื่อให้แบบมันเหนียวขึ้นยิ่งขึ้นให้มันแบบนิ่มๆอะไรแบบนี้
กวนกวนกวน ช่วยกันกวนค่ะ กวนแยมหม่อนเรื่อยๆ จนมันเข้มข้น ขั้นตอนนี้ใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงค่ะ
หนืดหนืดเหนียวเหนียวมีเม็ดมัลเบอร์รี่อยู่สีจะเป็นสีม่วงเหมือนแก้วมังกร กลิ่นหอมแมมัลเบอร์รี่ ทำยากอยู่ มันยากตรงที่ว่าคนตอนคนสามชั่วโมง มันอยู่หน้าเตามันร้อนค่ะ เคี่ยวไปสามชั่วโมงกว่าจะได้เป็นแยม แยมที่หนูรู้จักมีสตรอเบอรี่ส้มแล้วก็องุ่นแล้วก็แยมมัลเบอร์รี่ค่ะ เอาหนูชอบเอาไปกินกับขนมปังค่ะ แยมมัลเบอร์รี่มันอยู่ใกล้บ้านค่ะ แล้วก็ทำได้เองค่ะ เอากลับไปทำที่บ้านได้ค่ะ ทำกับผลไม้อะไรก็ได้ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำไอติมกันนะคะ
ทางนี้นำโดยพี่บันบัน ไอศครีมลูกหม่อนเป็นยังไงนะ มาดูกันค่ะ
อันนี้หวานหวาน วัตถุดิบของเราจะมีลูกหม่อนค่ะ น้ำมัลเบอร์รี่ค่ะ นมค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็น้ำแข็ง ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาน้ำหม่อนใส่เข้าไปก่อน ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เป็นนมค่ะ คนคน ต่อไปนะคะ ใส่น้ำเชื่อมค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาตัวถาดตัวนี้ใส่เข้าไป รอให้ไอเย็นขึ้นมาก่อน เพื่อที่จะให้ภาชนะของเราเนี่ยเย็นตัวขึ้นมานิดนึง ขั้นตอนต่อไปเราจะเทน้ำมัลเบอร์รี่ค่ะ
เขย่าลูกเขย่า
แล้วก็เขย่าเลย ตรงนี้มีใครตอบพี่ได้ไหมว่าทำไมเราต้องใส่เกลือเข้าไปในน้ำแข็ง
เพื่อให้น้ำแข็งไม่ละลายเร็ว
ใช่ ถูกต้องมาก จริงๆแล้วเกลือก็คือช่วยให้มันเย็นขึ้น
เฮ้ย น้ำแข็งตัวแล้ว
คล้ายๆกับไอศครีมหลอดค่ะ จะกินของอร่อย ต้องออกแรงกันหน่อยนะคะ
ไม่เห็นมีใครบอก react เลยว่ารสชาติเป็นไง
รสชาติหวานๆเปรี้ยวๆค่ะ อร่อยค่ะ
พี่บันบานรอบหน้าหนูขอแก้มือใหม่
ได้เอาสิ แข่งกับพี่ไหมล่ะ
ได้
มา
ทำไปกินไปเพลินจริงๆค่ะ
อุ้ย ว่ามันควร
อร่อย มันพิเศษตรงเราทำเองค่ะ แล้วเราก็ทานเองรู้สึกว่ามันอร่อยอะค่ะ เพราะมันไม่เหมือนเรากินที่อื่นเลย
มันง่ายค่ะ เพราะว่ามันเตรียมอุปกรณ์ไม่เยอะแล้วก็วัตถุดิบที่น้อย แต่ก่อนหนูคิดว่ามัลเบอร์รี่เนี่ยมันไม่สามารถมาทำเป็นแยมได้ เป็นน้ำได้ เป็นไอศครีมได้ค่ะ เพราะว่าผลเนี่ยมันเล็กมาก แต่คราวนี้พอหนูมารู้วิธีการทำแล้วเนี่ยมันง่ายมาก
คุณป้าเจ้าของสวนค่ะ เขาใจดีเขาสอนให้พวกเราได้รู้จักการเรียนรู้ มันพิเศษตรงเราสามารถนำความรู้ที่ได้จากวันนี้ค่ะนำไปใช้ได้ เอาไปทำแล้วก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวกิจกรรมหนึ่งเลยก็ว่าได้
เก็บก็เก็บเอง ล้าง ผึ่ง จวบจนทำแยม ทำไอศครีม เด็กๆได้มีส่วนร่วมทุกกระบวนการ ทำเอง กินเอง อร่อยและภูมิใจสุดๆค่ะ ลูกหม่อนหรือมัลเบอร์รี่ลูกเล็กๆ สีสวยหน้าตาน่ารัก เราเห็นแบบนี้แล้วก็สามารถรู้ว่าสามารถนำมาเรียนรู้ได้มากมายหลายอย่างเลยนะคะ ใกล้ๆตัวเด็กมีแหล่งเรียนรู้มากมาย ถ้าผู้ใหญ่เอื้ออำนวยจัดกิจกรรมให้เด็กๆ พวกเขาจะเติบโตอย่างเข้าใจและรู้จักสังเกตสิ่งรอบตัวค่ะ พบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ